เอาละครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้จะมาแนะนำไกด์นะครับผมในการฟาร์มไอเทมนะครับระดับสูงนะก็ถ้าเกิดเพื่อนๆเข้ามาที่ด่าน Midlight Deep นะครับหรือว่า ด่าน Deep Dungeon นั่นแหละนะครับ ชั้นที่ 9 จะมีชั้นที่ชื่อว่า Horror นะครับ แล้วในชั้นที่ชื่อว่า Horror เนี่ยนะครับก็จะมีพวกนินจาเนี่ยออกมาพรั่งพรูเลย นะครับเต็มเลยนะครับ ซึ่งฉากนี้ถ้าเกิดว่าตัวนินจาที่เราสู้ด้วยนะครับมีแต่ละตัวเนี่ยมันจะมีความสามารถในการปาอาวุธแต่ละประเภทนะครับแตกต่างกันไปนะครับ ถ้าแบบว่าสามารถปาพวก Night Sword พวกอะไรอย่างนี้ได้นะครับ เราก็สามารถที่จะเอาอาวุธเหล่านั้นเนี่ยมาใช้งานได้ด้วยนะครับ ก็ด่านที่ชื่อว่า Midlight Deep นะครับก็จะอยู่ใน ชั้นที่ 9 นั่นเองนะฮะนี่ชั้นชื่อ Horror นะทุกคนก็ถ้าผ่านมาทางนี้นะครับ ก็สามารถที่จะเอาตัวลัมซ่าหรือใครก็ตามนะครับ ทีมของเราอ่ะก็คือใส่ skill reaction นะครับที่ชื่อว่า sticky finger นะครับ อันนี้จะ เป็น skill ที่มากับเจ้าตัวโจรนะครับนี่เลยนะครับเนี่ยเลย ability นะนี่ครับ sticky finger เนี่ยคือหมายถึงว่าถ้าศัตรูปาอาวุธมานะครับ ตัวละครของเราเนี่ยจะสามารถที่จะจับอาวุธนั้นได้ด้วยนะครับนะแล้วก็เอามาเป็นของเราเองเลยนะ ซึ่ง ในการที่จะออก reaction บ่อยๆได้เนี่ยก็ต้องมี brave ที่เยอะนะครับ แต่ไม่ต้องถึง 100 นะเพราะถ้าถึง 100 แล้วศัตรูมันจะไม่ตีเรานะครับเดี๋ยวเราลองมาดูกันนะว่าเจ้าตัวลัมซ่าที่เราทำมานะครับเอาลงมา นี่คือใส่เป็น sticky finger นะครับ เอาไว้จับไอเทมเลย เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะได้อะไรบ้างนะครับ อันนี้ก็เป็นด่านที่เราเอาไว้ฟาร์มไอเทมได้ค่อนข้างดีนะครับ แต่ว่าก็ถ้าเกิดว่า เพื่อนๆมีเป็นทีมอะไรแบบนี้มาช่วยกันดูแล ปาร์ตี้ในทีมก็แนะนำว่ามาหลายตัวดีกว่านะฮะ อันนี้แบบเอามาให้ดูว่าด่านนี้มันฟาร์มของได้ดีแค่ไหนเฉยๆก่อนนะครับ แล้วก็ ต้องระวังช่องนี้นะ ช่องนี้เป็น Doom นะครับ คือโดนแล้วตายเลยติด KO นะครับ เดี๋ยวเราจะลองเอาลัมซ่ามาไว้ตรงนี้นะครับแล้วก็ใส่ ability คือของผมมันกดเช้าไม่ได้ละ เพราะถ้ามันกดเช้าปุ๊บเนี่ยเดี๋ยว Brave มันจะเกินนะครับคือพอ Brave 100 ปุ๊บอะเนี่ยมันก็ จะทำให้ศัตรูมันไม่กล้าตีเรานะ <laughs> นะฮะติด Doom นะครับศัตรูปามาตรงนี้ปาหินก่อนนะครับ หินเรารับไม่ได้นะ เราต้องโดน damage อย่างเดียวนะครับ เนี่ยก็เดี๋ยวให้ศัตรูมาฟันเราเลยนะครับชุบ เฮ้ย โอ้โห ขโมยโล่ <laughs> นี่นะครับ ตัวนี้ปา bomb นะbomb ก็เป็นไอเทมหนึ่งนะครับ ปามาปุ๊บรับ bomb ไปได้นะครับ แล้วแบบอันนี้จะเป็นที่ที่ฟาร์มแบบโอ้โหไอเทมรัวๆเลยนะ นินจาตัวนี้นะครับปาดาบนะครับปา Rune Blade นะ Rune Blade ก็จะเป็นดาบในขั้นต้นที่มีเลเวลสูงที่สุดแล้วนะครับ ไหนซิตัวต่อไปปาอะไรเอ่ย ตัวนี้ปา flail นะครับก็เป็นอาวุธของเจ้าพวก novice เลยอะไรเงี้ย Scorpion Flail นะครับได้ Scorpion Flail มาแล้วครับ Scorpion Flail นี่คือแบบรู้สึกว่าจะ ตีเป็นธาตุไฟได้ด้วยนะนี่ครับอันนี้คือปา Night Sword นะปา Save the Queen นะครับอันนี้คือสามารถที่จะแบบรับได้ถึงตัวที่เป็นนี่เลยนะ chaos blade นะครับ ตัวไหนที่แบบว่ามันปาเลเวลสูงๆอย่างเงี้ยนะครับนะอันนี้ปา shuriken ครับ shuriken ก็รับเหมือนกันขอบคุณมากนะ เนี่ยแล้วก็ ชุบนี่ฮะแล้วก็แบบรอรับไอเทมรัวๆนะครับ เจ้านี่ก็ปาหินอยู่นั่นแหละไม่ปาอย่างอื่นเลยเหรอฮะเราอะ เนี่ยครับก็รอรับของไปเรื่อยๆนะครับก็อันนี้คือสามารถที่จะถ้าเราเจอนินจาเลเวลแบบน่าจะ 90 กว่าๆปลายๆเนี่ยนะครับมัน ก็จะแบบว่าปาพวกKnight Sword อะไรอย่างเงี้ยchaos blade ของแพงๆนะครับ แต่ว่ามันไม่มีปานี่นะมันไม่มีปาพวกปืนพวกอะไรนะ <laughs> ถ้าปาพวกปืนมันก็จะดีมากเลยนะ เนี่ยนะครับ ปา fail อยู่แล้วเห็นไหมครับแล้วก็ฟาร์มเก็บได้เรื่อยๆเลยนะครับอันนี้ก็จะแบบว่ามีด่านพวกนี้จะมีแบบใน Araquanid Woods อะไรอย่างงี้ด้วยนะเนี่ยอันนี้ก็แบบเอาไว้ฟาร์ม Save the Queen ได้Save chaos blade ได้ Excalibur ได้หลายแบบเลยนะครับ เนี่ยแล้วก็ปุ๊บเก็บหมดนะครับเก็บไอเทมทุกชนิดนะฮะเนี่ยแล้วก็ในแต่ละรอบเนี่ยนะมันก็จะ แบบว่ามีไอเทมที่แตกต่างและหลากหลายนะครับจริงๆอันนี้สามารถทำใน Araquanid Woods ก็ได้นะ เจนี่ก็ปาแต่หินอย่างเดียวเลยนะฮะ เนี่ยรอลุ้นไอเทมชั้นดีนะ เอาเลิกปากันแล้วเหรอ อย่าบอกนะว่า Brave เราเกิน โอ้นี่ Brave 100นะฮะนั่นแหละอันนี้คือที่เล่าให้ฟังว่าถ้าเกิดว่า Brave เกินอ่ะมันจะเลิกตีใส่เรานะครับ ต้องถอยมาตรงนี้เนาะ ในแต่ละรอบเนี่ยนะครับคือเราจะสามารถฟาร์มตรงนี้ได้ด้วยBrave เราต้องเป็นต่ำกว่า100นะถ้าเกิดว่า Brave เราเยอะกว่านั้นเนี่ยก็จะต้องระวังนะครับศัตรูมันจะไม่ตีเรานะห้าม Brave 100เด็ดขาดนะครับ เนี่ยก็คือเราต้องให้แบบเนี่ยตีเราเยอะๆนะครับโยนของใส่เยอะๆเราก็จะได้ฟาร์มไอเทมเยอะๆนะครับนี่ปาดาบปุ๊บ ในแต่ละรอบก็จะมีไอเทมที่ต่างกันด้วยนะนี่เก็บ fail นะครับ เก็บให้หมด Save the Queen ปามาโลด thank you โอ้ขอบคุณมาก <laughs> ได้ทุกดาบนะครับได้ทุกดาบไอเทมทุกสิ่งนะครับ ตัวไหนที่แบบว่า มัน รอต่อนะฮะปามาเลยเพื่อนฉันรอนายอยู่ ปามาเลยปามาเยอะๆปุ๊บนี่ แล้วเดี๋ยวเราก็เอาไอเทมไปปาต่อนะ เนี่ยครับได้ fail มา Save the Queen ปุ๊บเนี่ยได้อันนี้เป็น Save the Queen นะถ้าแบบว่าเลเวลของนินจายิ่งสูงก็จะยิ่งปา ของโหดๆใส่เรามากขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมไป เก็บเจ้าซามูไรข้างล่างก่อนนะ เนี่ยจริงๆก็จะมีใน Araquanid Woods ด้วยนะครับ เนี่ย dungeon จะมืดนิดนึงแต่ว่าเราก็เก็บได้นะครับลุยได้นะ โอ้ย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 แต่เนี่ย Sticky Finger จะมีข้อเสียนะครับ ข้อเสียนั้นก็คือมันจะ แบบว่าทำให้เราหลบ damage ได้ไม่ค่อยดีประมาณนี้นะ เนี่ยครับ CT 5 Holy ผมใส่ Rubber Suit มาด้วยRubber Suit นี่ก็ทำให้ ลัมซ่าสามารถใช้ Holy ได้นะ เดี๋ยวเราจะลอง level 3 Holy ไหม นี่ครับเติมเลือดให้ตัวเองนะฮะเต็มถังนะต้ม ปักเนี่ยก็ อีกอันนึงก็คือ Araquanid Wood นะครับ เราสามารถที่จะใช้ในการเก็บเลเวลได้ด้วยนะครับ เหมือนกันเลย เนี่ยเจ้าพวกนี้ก็จะปาอาวุธปาดาบ สบายสบายเราเลยนะฮะแบบนี้ Metal Tailwind นะฮะปึ๊บนี่ ใส่ Tailwind เข้าไปปามาเพื่อนชอบปาดาบปาอะไรมาให้หมด ก็เราก็แบบเอ้ยแอบจำไว้ให้ได้นะว่าไอ้ตัวไหนมันปาอะไรมาใส่เราอะไรเงี้ยนะปึ๊บปึ๊บอู้ยตัวนี้แบบตีเราหนักเลยนะ โอเครีเวลปึ๊บกระโดดหนีกลับขึ้นไป การแบบไม่แคร์พวกความสูงก็เป็นสิ่งสำคัญนะ CT4 ได้ไหม CT3 Holy นะครับนี่ปึ๊บ เนี่ยแล้วก็แบบสามารถที่จะฟาร์มได้จาก Hurler เนี่ยแหละHurler ก็เป็นชั้นที่ดีใน Araguay Woods ก็ดีเหมือนกันนะครับมีที่เอาไว้แบบเก็บของเยอะนะปึ๊บ Bone Crusher อสุราเนี่ยฮะเก็บ item มา แล้วก็ Arithmetic CT4 Holy ยิงใส่ตัวเองก็ไปเรื่อยๆก็ Rubber Suit ก็ได้มาจากนี้นะครับเจ้าตัว Malboro นะตัวขั้นที่2นะครับ นี่ ปึ๊บ นี่ครับก็ อันนี้ก็จะเป็นฉากที่เราเอาไว้ฟาร์มของได้นะครับให้นินจามันปาใส่เรามาเรื่อยๆนะครับอีกอันนึงจะเป็น Araguay Woods นะ Araguay Woods ก็ได้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราลองแอบไปดูซิว่า จริงๆในตี้เราถ้ามีตัวที่หายตัวได้ก็จะดีนะ Araguay Woods อยู่แถวๆนี้นะครับเดี๋ยวแอบดูนะนี่อันนี้นะครับ ฉากนี้แหละก็จะมีแบบนินจาเยอะเหมือนกันในช่วง chapter 4นะครับเอาไว้เก็บของได้ อาจจะแบบว่ามีลีลีแล้วก็ให้เพื่อนๆดูหน่อยนะครับ นี่ครับ นี่ปุ๊บ เดี๋ยวผมเอาตัวหายตัวไป1ตัวนะ เดี๋ยวลองดูนะครับก็เดี๋ยวเราอาจจะอันนี้เราอาจจะรีได้จนกระทั่งเราเจอนินจานะ เนี่ยถ้าเป็นฉากที่เป็นพื้นฐานก็จะมี monster ทั่วๆไปนะพวกผีพวกแมวอะไรแบบนี้นะครับ
いいとも。
อันนี้ก็ถ้าไม่ใช่เราก็รีได้นะวิธีการรีก็คือว่าเราก็ออกไปที่แผนที่ที่มีตัวอื่นๆอยู่นะครับนี่ เราสามารถกด World Map ได้เลยนะครับมี Sticky Finger นะครับ เก็บไว้นะอันนี้ก็จะแบบพวกนินจามันก็จะปาของใส่เราเรื่อยๆอะไรแบบนี้เลยนะครับก็ระมัดระวังด้วยนะครับ เนี่ยมันจะมีแบบนินจาตัวผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยนะที่มันแบบมันจะปาของใส่เราได้เรื่อยๆนะฮะ แล้วก็อย่างเช่นเหมือนเดิมนะครับก็คืออย่าให้ตัวลัมซ่าเนี่ย ค่าตัว Brave ห้ามถึง100เหมือนเดิมนะครับ นี่เนี่ยฟันไปก่อนทีนึง ตัวหายตัวก็รอนะครับรออย่างเดียว ตอนอยู่หลังต้นไม้นะ ปึ๊บSticky Fing อันนี้ปาชูริเคนมาปึ๊บเนี่ยจับได้นะครับ ต้องระวังตัวนี้หน่อยนะ เพราะว่า เวลาที่แบบตีใกล้ๆอย่างเงี้ย sticky finger มันจะกันไม่ได้นะครับ ก็จะมีความยากไม่เหมือนกับ Deep Dungeon หน่อยหนึ่งนะ Deep Dungeon จะมีความยากกว่า ตรงที่มีความสะดวกกว่า เพราะว่า Deep Dungeon ก็คือจะอยู่ข้างบนนะครับ อันนี้น้อง เนี่ยว่านินจามันจะมีความสามารถในการแบบตี ประชิดใส่เราด้วยนะครับ อันนี้เราก็เอา CT 5 Holy ได้เนาะ หรือจะ Release ก็ได้นะครับRelease ก็เนี่ยปึ๊บใส่ตัวเองเข้าไปปึ้งตายแล้วก็ขึ้นมาใหม่นะครับ เนี่ยเราก็ปล่อยให้ปลามาอะไรมานะครับ เราก็เก็บอาวุธไปเรื่อยๆได้เลยนะเนี่ยฮะ อันนี้ปลาชูริเคนนะครับ รับปุ๊บนี่ได้ชูริเคนมานะครับ ก็ยิ่ง Brave เยอะนะก็จะยิ่งเล่นง่ายนะ ชุบชุบเนี่ยเดี๋ยวรอลำซ่าลุกมาใหม่นะครับ อันนี้แบบว่ารออย่างเดียวเหมือนกันนะ เนี่ยต้องแบบอันนี้จะมีความ ยากกว่านิดหน่อย ในเชิงที่แบบว่าเราต้องเนี่ยแหละครับ เราต้องระวัง ตัวศัตรูเนี่ยนะครับ level 3 release อะไรดี ให้เท่าไหร่เนี่ยให้7 arithmetic elevation prime release โอ้นี่ได้หมดเลยทุกตัวนะ ได้หมดถ้าสดชื่นเลย เนี่ยแล้วก็นี่เนี่ยฟันตัวหนึ่งนะครับ แอบมาซ่อนตรงนี้แป๊บหนึ่งนะเนี่ยเราก็ปล่อยให้แบบว่าศัตรูปามาใส่เราเลยอะไรเงี้ยนะครับ เนี่ยปาปุ๊บเนี่ยปา shuriken sticky finger รับไว้รับของนะครับ รับของอันนี้ รับของปุ๊บ เนี่ยแต่ว่าตัวนินจาผู้หญิงจะเป็นตัวที่แบบปาของได้แบบนี่ Night Sword นะครับ เจ้าเนี่ยแหละจะปาของเดือดเลยนะ ปา chaos blade มารับเนี่ยได้ chaos blade เล่มที่1นะครับ เนี่ยเราก็รอให้ปามาเรื่อยๆ อยู่ในมุมอะไรเงี้ยนะครับ อันนี้ก็หายตัวรอไป <laughs> สายซุ่มสายซุ่มนะครับ อันนี้ก็ Tailwind ตัวเองไปเรื่อยๆก็ได้นะครับ ปล่อยให้ศัตรูแบบปามาเรื่อยๆ แล้วเราก็รอรับอย่างเดียวนะ ปุ๊บนี่ รับชูริเคนรับของไปเรื่อยๆนะครับ เนี่ยอันนี้ก็จะเป็นเนี่ย เป็นทริป เป็นทิปเล็กๆน้อยๆนะครับผมจริงๆ chaos blade เนี่ยผมว่ามันเก็บไว้2เล่มก็พอแล้วนะ สองสามเล่มอะไรเงี้ยมันไม่น่าได้ใช้เยอะเท่าไหร่นะครับ ก็ประมาณนี้เลยสำหรับเพื่อนๆที่แบบว่าอยากจะฟาร์มของนะก็อย่าลืมใส่ sticky finger กันไว้นะครับนี่ด่านสำคัญในการเก็บไอเทมระดับสูงนะฮะก็ขอบคุณทุกคนเลยสำหรับการรับชมนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และ Subscribe กันด้วยนะครับ เดี๋ยวเราเจอกันในวิดีโอหน้านะครับ วันนี้เดี๋ยวขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายทุกคนครับ